สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีออเรนจ์ดื่มทุกวันมั่นใจ นี่คือดีไซน์นี่คือทิศทางของ Mercedes-Benz ในโลกใบนี้ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคที่วัยรุ่นมากขึ้น คือช่วงลงช่วงล่างถามว่าเอาอยู่เปล่าก็เนี่ยครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราเข้าไปมันเอาอยู่อยู่แล้วทำงานได้ดีเกินกว่าที่รถบ้านคันหนึ่งจะทำได้ สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิ ท้วมประถมครับวันนี้เรากลับกันมาที่สนามช้างอีกครั้งหนึ่งเพราะเรามีนัดกับรถคันนี้ครับ Mercedes-Benz C-Class ตัวใหม่นะครับ C220d และรุ่นที่อยู่ข้างผมคือ AMG Dynamic ตัวนี้คือรุ่นท็อปที่สุดนะราคา 2.99 ล้านบาทและทำไม autolifethailand.tv ถึงต้องนำท่านผู้ชมมาชมเจ้ารถคันนี้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับลองขับอีกครั้งหนึ่งเพราะรุ่นที่อยู่ข้างผมนี่คือรุ่นที่ประกอบในประเทศและส่งมอบลูกค้าอย่างเป็นทางการใน option ที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันว่าลูกค้าของบ้านเราเนี่ยจะได้ option อะไรบ้างในรุ่น AMG Dynamic ในราคาค่าตัวที่ 2.99 ล้านบาทเพราะมี option บางอย่างเพราะมีรายละเอียดบางอย่างที่แตกต่างจากรุ่นนำเข้าที่ทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยให้ autolifethailand.tv ได้ลองขับในครั้งที่แล้วมันมี option ที่ดูน่าสนใจมากขึ้นแต่ก็ยังมี option อะไรที่ดูน่าจิกตีมากขึ้นเหมือนกันเรามาเจอกันกับเจ้าตัวนี้ครับ C220d AMG Dynamic แน่นอนครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรมีมอเตอร์ไฟฟ้าเล็กๆช่วยด้วยให้พละกำลังแรงม้าที่ 200 แรงม้าแรงบิดที่ 440 นิวตันเมตรถามว่าพละกำลังขนาดนี้ดีไหมพอไหมพรุ่งนี้เราจะไปลองขับกันในตัวนี้ช่วงล่างเป็นอย่างไรล่ะเพราะช่วงล่างเจ้า C220d AMG Dynamic ตัวนี้เนี่ยต่ำลงจากรุ่นปกติ 10 มิลลิเมตรน่าสนใจเหมือนกันนะผมก็อยากทราบเหมือนกันว่า feeling จะแตกต่างจากรุ่นที่เราลองขับไปรุ่นแรกหรือเปล่าที่สนามช้างแห่งนี้พิสูจน์รถได้ทุกยี่ห้อได้ทุกแบบอยู่แล้วและถ้าเขาไม่แน่จริงก็น่าสนใจนะทำไมเขาถึงกล้ามาที่สนามช้างนี้เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันในวันพรุ่งนี้แต่วันนี้มาดูรอบคันกันก่อนแต่เข้ามาเจอนี่เข้าไปก่อนเลย mock-up นี้ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมนะครับตัวประกอบนอกและตัวประกอบในประเทศนี้นะ mock-up กล้องหน้าแปลว่ารุ่นประกอบในประเทศรุ่นที่ส่งมอบลูกค้ายังไม่มีให้ต้องรอลุ้นกันในรุ่นต่อๆไปว่าจะมีกล้องรอบคันให้คุณหรือเปล่าแต่แน่นอนกล้องหลังเขามีให้แน่นอนนะครับแต่นี่ไม่มี ในตัวแรกเราก็หวังว่าตัวประกอบในตัวขายจะมีนะ ไม่มีอ้ยะน่าเสียดาย แต่ไฟหน้าเขาก็มาเต็ม Adaptive LED นะ ตัวนี้เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีมาให้เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีให้คุณด้วย แต่ความสูงของตัวรถที่บอกว่าปรับลงมา 10มิลลิเมตรเนี่ยทำให้บุคลิกของ C-Class ใหม่เนี่ยมันดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ดูเป็นวัยรุ่นมากขึ้น น่าสนใจ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเราจะไปลองประกบมวยกับเจ้า BMW 330e ดูซิว่าหน้าตาตัวนี้วัยรุ่นแล้วเมื่อเจอกับ 330e ของ BMW แล้วเนี่ยไหวหรือเปล่าใครหล่อกว่ากันใครเด็กกว่ากันเดี๋ยวรู้กันในคลิปต่อๆไป แต่วันนี้ให้พระเอกของเขาคือเจ้า C220d AMG Dynamic คันนี้ก่อนดีกว่า กริลหน้าแบบนี้กระจังหน้าในแบบนี้มันดูโอเคนะ มีเซ็นเซอร์หน้าให้เซ็นเซอร์รอบคันทั้งหมด 12 จุดค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วในเรื่องของการกะระยะการบอกระยะทั้งเข้าและออกซอง หรือว่าในพื้นที่จำกัดให้มาดีมากๆนี่ด้านหน้านะ ตรงจุดนี้เนี่ยเหมือนกับที่เราเคยพาชมอยู่แล้ว ตรงนี้ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับ แต่เสียดายคือกล้อง เท่านั้นเอง โลโก้ Mercedes-Benz อยู่บริเวณกระจังด้านบนด้านนี้นะครับ มาที่ล้อและยางมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ลายล้อเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ไม่มี ตรงนี้เนี่ยยังเหมือนกับที่เราเคยพาท่านผู้ชมลองขับกันนะ ยางหน้า ล้อหน้าและล้อหลังไซส์ต่างกัน ยางหลังขนาดใหญ่กว่านะ นี่เป็น Goodyear นะครับ เป็น Eagle F1 Asymmetric 5 นะครับ คือบุคลิกของยางเน้นความเป็นสปอร์ต ใช้เป็นรุ่นเดียวกับที่ใส่ในเจ้า Mercedes-Benz CLS ดังนั้นเนี่ยเขาต้องการความนุ่มเงียบและการเกาะถนน เพราะ grip ยางของเจ้า Goodyear ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแม่นยำเลย แล้วดูลายนี่ Double Spoke ด้วย สวยมากซี่อย่างนี้ สวยแต่ล้างยากแต่ไม่เป็นไร เราไม่ได้ล้างเอง ไม่แคร์ไม่เหมือนน้าช่างบนพวกนี้ลายอย่างเงี้ยล้างเองไงขัดพวกไม่มีตังค์อะล้างเองนะเราเฉยๆเราให้ร้านเขาล้าง แต่นี่ดูซีรีส์ยางโคตรสวยเลยนะครับ ตัวนี้ดูดีมาใกล้มาด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนี้ทั้งซ้ายและขวา ตัวนี้ตัดแสงให้ด้วยมี blind spot ให้คุณด้วย แต่ไม่มีกล้องนะอ๋อเสียดายเว้ย หลังคา panoramic sunroof นะครับ เปิดปิดด้วยไฟฟ้า เอาน่าสนใจอีกหนึ่งอย่างเป็นอีกหนึ่ง option ที่รถหรูต้องมี แต่ใช้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องมี กุญแจเป็น keyless นะครับ และเป็น keyless go ด้วย ถ้าเราเดินออกนอกรถ รถล็อกให้ และนี่คือเปิด หล่อๆ สวยๆ นี่ชุดแต่ง AMG นะครับ ดูเลยรถมันเตี้ยนะเนี่ยมันแค่ไหล่ผมเองนะครับ เนี่ยเส้นสายต่างๆเนี่ยทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตมากขึ้น C220d จะเป็นรถที่ดูสปอร์ตมากขึ้น ดูวัยรุ่นมากขึ้นจริงๆ ทั้งด้านหน้า และด้านข้างนี้นะครับที่เปิดฝาถังน้ำมันแน่นอนครับอยู่ด้านขวาอยู่แล้วในความเป็นรถยุโรปด้านท้ายดีกว่าความสวยงามของเขาไฟท้าย LED เต็มระบบแล้วเป็นแหมมันปีกนางฟ้าแบบนี้สวยสวยสวยท่อคู่นะนี่เป็นท่อคู่มาแค่200ตัวแต่มีท่อคู่ฮ่าเน้นสวย diffuser นะครับและ ให้มานะในรุ่นที่เราพาท่านผู้ชมไปชมในครั้งแรกเป็นรุ่นนำเข้านั้นไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าไม่มีระบบเตะเปิดปิดแบบนี้แต่นี่มีมาให้ นะเนียนๆสวยๆไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากมายและไปดูภายในดีกว่าครับเขามี option อะไรที่แตกต่างและสวยกว่ารุ่นนำเข้าจริงๆครับไปดูกันครับ และนี่คือภายในนะโหดูแผงข้างประตูโคตรสวยนะครับเป็นแผงข้างประตูขึ้นมาเครื่องเสียง Burmester ลำโพง 12 จุดนี่คือตัวท็อปของเขา2,999,000 ได้ Burmester มาให้ทุกอย่างมันดูจับแล้วแบบ มันกระชับมือไปหมดอะดีไซน์ตัวนี้ดีอันเนี้ยทันสมัยกว่า BM Series 3 เข้ามานั่ง เบาะเป็น Nappa นะเฮ้ยนุ่มว่ะเฮ้ยนุ่ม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 โหแล้วดู ambient light เป็นไง ambient light ขึ้นนี่ขึ้นหน้าจอหมด64 เฉดสีนะ ปรับได้64เฉดสีนี่ที่พักแขนนะครับ ให้มาโอเคมากๆนี่ที่วางแก้วน้ำ2แก้วเป็นแบบชิงช้าด้วยนะอันนี้มันจะมีเขาเรียกว่ามีโช้คอัพนะครับแล้วน้ำมันจะไม่กระเด็นนะครับมันจะสะเทือนเวลาน้ำสะเทือนเนี่ยนะครับแก้วน้ำสะเทือนมันจะไม่กระเด็นเขารายละเอียดเขาดีนะไม่น่าจะเสียง่ายนะดูจากวัสดุอุปกรณ์แล้วโอเคมากๆดีมาก ดูไซส์นี่นะเดี๋ยวเราจะจำไซส์ที่โดยสารหลังไว้แล้วเราจะไปลองนั่งในเจ้าซีรีส์3ดูซิว่าไซส์มันต่างกันหรือเปล่าแต่ผมว่าโคตรกว้างเลยดูดินะ Headroom Legroom Ambient Light มันทำให้ดูหรูหรามากๆและเมื่อมองไปด้านหน้าท่านผู้ชมแม่งโคตรสวยในเรื่องของดีไซน์และสีสันต่างๆของแดชบอร์ดด้านหน้าเดี๋ยวเราไปนั่งหน้ากันเลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาในตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับในเจ้า C ใหม่คันนี้นะแน่นอนครับเบาะไฟฟ้าทั้ง2ด้านนะด้านซ้ายผู้โดยสารตอนหน้าก็ไฟฟ้าผู้โดยสารตอนหลังก็ไฟฟ้า Memory 3 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งเหมือนกันคือให้ option มาเนี่ยค่อนข้างดีแต่ราคาก็2.9 ล้านก็คือ3ล้านน่ะมันก็หนักหน่วงอยู่นะครับแต่ความ smooth ของเบาะไฟฟ้าดีมากๆเลยเนี่ยมีรับโอ้โหรับในทุกตำแหน่งเลยขาเขอต้นขามาหมดนะครับและโดดเด่นที่หน้าจอนี้แน่นอนครับยังไม่มีใครมาเสมอเหมือนนะ 11.6 นิ้วตัวนี้โหโคตรใหญ่ ถ้าไม่นับพวกตระกูลเทสลาไม่นับตระกูลพวกรถไฟฟ้านะ ตัวนี้หน้าจอใหญ่มาก มาตรวัดด้านหน้าเป็นดิจิตอล100%อยู่แล้วนะครับ 12.3 นิ้ว ให้มาเทพมากๆ และผมชอบในเรื่องของ Ambient Light ในนี้และเป็นสีม่วงแบบนี้ คือว่าผมว่ามันดูคลาสสิก มันดูเท่ดีอะตรงจุดนี้ดูทันสมัยดูลึกลับ ดูแบบเป็นรถที่มีเทคโนโลยีแบบสูงๆหน่อยอะที่ไฟ Ambient Light แบบนี้นะ สวยดีนะครับ นี่ปิด นะดันขึ้นไปเนี่ยพอปิดปุ๊บโอ้ดูเรียบเนียนเลย แต่ดีไซน์พวกนี้เหมือนกับที่เราเคยพาท่านผู้ชมไปชมอยู่แล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นไม้นะครับ นี่ดันไปที่เสียบ USB 1 ช่อง ที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะครับ เป็น wireless ด้วย มีที่ชาร์จแบบ wireless ด้วย ในนี้มีที่เสียบ USB 2 ช่องให้แล้ว เฮ้ย มาแล้ว ดีมากนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้แน่นอนนะ เบาะนั่งดีว่ะ เบาะนั่งดีมากๆนะครับ แล้วพวงมาลัยชัดเจนอยู่แล้ว พวงมาลัยนี่เหมือนกับรุ่นที่เรารีวิวอยู่แล้วนะ เป็นสไตล์แบบสปอร์ต นี่มี paddle shift มาให้คุณนะครับ ด้ามเกียร์อยู่ด้านขวา นี่เป็นในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ด้านซ้าย มันอยากขับจริงๆนะ ในสนามเนี่ยอยากรู้ว่า feeling เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะ กับเจ้าตัว AMG Dynamic นะที่ลงมา 10 มิล น่าจะดีขึ้นนะ แล้วก็นี่ ไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้า เท่ๆดีว่ะ เนียนดีอะผมชอบมันเป็นสัมผัส นะ เนี่ย มันไม่ได้เป็นกด มันเป็นสัมผัส รูดไปรูดมา มันก็เปิดปิดอยู่แล้ว นี่เป็น LED นะครับ อันนี้ก็ตัดแสงออโต้ให้คุณอยู่แล้ว มีไฟให้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวามีไฟให้อยู่แล้ว คือด้วยความเป็น Mercedes-Benz ตรงจุดนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเขาเตรียมตัวมาดี เขาทำการบ้านมาดีเหลือเกิน กับเจ้า C220d AMG Dynamic คันนี้ ถึงแม้ราคาค่าตัวจะดีดๆหน่อยนะ เกือบเกือบ 3 ล้าน เพราะถ้าเกิดเจอกับเจ้าตัว C 300e ปลายปีที่เป็นเครื่องไฮบริด เครื่อง Plug-in Hybrid เนี่ย ต้องดูกันว่ามันจะเป็น 3 ล้านเท่าไหร่ มันต้องดีดขึ้นไปอยู่แล้วนะ ตัวนี้เริ่มต้นยัง2ล้าน9เลย แต่ถ้าเป็นตัวอวังกาศตัวนั้นก็2ล้าน69แต่ option ก็หายไปเยอะอยู่พอสมควร เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลองขับกันครับท่านผู้ชมครับ ว่าเจ้า Mercedes-Benz C220d AMG Dynamic เนี่ย เมื่อมาเจอกับสนามช้างแล้วเนี่ย เมื่อเข้าสนามช้างแล้วเป็นอย่างไร feeling เป็นอย่างไร นุ่มนวลหรือจะหนักแน่น พรุ่งนี้รู้กันแล้วเราจะมาสรุปกันว่า C220d AMG Dynamic ในรุ่น CKD ที่ option ทั้งหมดนี้ส่งให้กับลูกค้าชาวไทยแน่ๆ น่าใช้หรือไม่น่าใช้ครับ และเมื่อวานนี้นะครับเราเปิดไปแล้วนะ เราพาชมรอบคันกันไปแล้วนะครับ เจ้า C220d AMG Dynamic ในรุ่น CKD รุ่นประกอบในประเทศที่กำลังจะส่งมอบให้กับลูกค้า วันนี้ครับตามที่เราบอกไว้เมื่อวานนี้ว่าเราจะมาลองขับเจ้า C220d ในสนามช้าง เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าว่า feeling ของ C220d AMG Dynamic ในสนามช้างเป็นอย่างไร มันจะนุ่มนวลมันจะสปอร์ต มันจะซิ่ง มันจะซ่าหรือมันเป็นรถบ้านเหมาะกับวัยรุ่นเหมาะกับผู้เฒ่าหรือเปล่าเดี๋ยวรู้กันกับเจ้า C220d AMG Dynamic ในสนามช้างครับ แล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่ในเจ้า Mercedes-Benz All New C-Class C220d นะ นี่ AMG Dynamic นะครับ รุ่นท็อปเขา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Feeling ของรถเป็นอย่างไรนะ เราอยู่ในสนามช้างนะครับทุกผู้ชมครับ เรามาอยู่ใน Manual Mode นะครับ ของนั้นนวล อัตราเร่งอะ
I'm sorry,
ดี
but I can't help you with that right now.
นะ ค่อนข้างนวลเลยเนี่ยครับ คือเบรกลึกนิดนึงน่าจะมาจาก ความโหดร้ายของทางการลองขับกันมานะครับ เบรกลึก แต่มันนวลเนี่ยนวลมากนะ ช่วงล่างไม่ได้คมนะครับท่านผู้ชมครับ เนียนไม่ได้พวงมาลัยดีกว่า ต้องบอกว่าพวงมาลัยไม่ได้คมแบบโพพะ นะครับ เนี่ยดูอัตราเร่ง จิ๋วเลยนะ เบรกหนักนะครับ เข้าโค้งนี้นะ คือช่วงล่างดีมาก นะครับ อันนี้คือเรายังไม่ได้ดูในเรื่องของ ความนุ่มนวลนะ แต่ว่าถ้าดูตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่า ช่วงล่างออก เป็นช่วงล่างแบบรถบ้านนะครับ แต่เร่งดี แต่พวงมาลัย ไม่ใช่พวงมาลัยแบบสปอร์ตอะนะครับ แต่เป็นพวงมาลัยที่คมแบบนุ่มนวลคมแบบ soft ๆนะครับ สุดทางตรงนี้เราก็กดกันหนักๆหน่อยนะ แล้วเบรก คืออันนี้เบรกมัน fade หน่อยๆแล้ว เนียนครับเนียนช่วงล่างดี ช่วงล่างนวลดีนะ เนี่ย ก็ เนียนมาก ผมชอบอัตราเร่งนะ ผมว่ามันค่อนข้างจะ smooth นะครับ ส่วนในเรื่องของพวงมาลัย ส่วนในเรื่องของ handling เนี่ย ต้องยอมรับว่าไม่ได้คมพัวพระแต่ไม่เลวร้ายเลยนะ อันนี้เป็นรถครอบครัวที่ ขับได้ดีมากๆคันหนึ่ง อันนี้เราไม่ได้เข้าแบบ ธรรมดาโค้งนี้ต้องไม่มียกนะครับ แล้วก็มาเบรกที่นี่นะ แต่นี่รถแบบนี้เราก็ถนอมไว้นิดนึงละกัน เรียกว่า แต่มันยัง change เกียร์ไม่ค่อยสนุกครับ เพราะว่าเกียร์เขาจะช่วยตัดรอบอยู่แล้วนะ คือ เอาความปลอดภัยของเครื่องยนต์ด้วยนะ คือไม่ได้ หักโหมมาก ดีมากครับ นี่เดี๋ยวเราอีกหนึ่งรอบพอทำให้เราได้รู้จัก เจ้ารถคันนี้อยู่พอสมควรเลย เครื่องยนต์ดีมาก นะอันนี้ต้องบอกกันแบบนั้น เนี่ย ลากกันสุดกันไปนะ คือ change เกียร์ไม่ได้สนุกมากมายนะ เพราะว่าไม่ได้ถูกเซตเกียร์ให้มาเป็นแบบ เกียร์สปอร์ตนะครับ ความนุ่มนวลของการ change เกียร์เนี่ยยังมีอยู่สูงมาก นี่ก็ เป็นรถที่ใช้งานชีวิตประจำวันดีมากครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ smooth และ เนียนมาก โอเคเลย ช่วงล่างออกนุ่มหน่อยๆนะ อันนี้เราชัวร์ละ ช่วงล่างจะออกนุ่มหน่อยๆ ช่วงล่างจะค่อนข้างนุ่มเลย เนี่ย แล้วพอมัน ช่วงล่างนุ่มพอมันจะมาเข้าสปอร์ตจ๋าๆเนี่ย มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม มันก็ยังเป็นอะไรที่ จบสำหรับเจ้า C220d AMG Dynamic นะ เอามาลองในสนามช้างนะครับ เป็นรถครอบครัวที่ ขับสนุกได้ แต่เป็นสนุกแบบชิลๆนะครับ คือช่วงลงช่วงล่างถามว่าเอาอยู่เปล่าก็เนี่ยครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราเข้าไปมันเอาอยู่อยู่แล้วนะครับ ทำงานได้ดีเกินกว่าที่รถบ้านคันหนึ่งจะทำได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นสายซิ่งสายซ่าแบบ hardcore หรือเปล่าไม่ใช่ เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็ยังเน้นในเรื่องความนุ่มนวลความ soft ความ smooth ของเครื่องยนต์และเกียร์ แต่เนี่ยแชสซีเซตมาให้สำหรับคนที่อยากจะเอารถคันนี้ไปสนุกกับเขานะเขายังสร้างความสนุกสนานให้กับคุณผู้ขับได้สบายๆเลย เนี่ย handling มัน อยากให้คมกว่านี้อีกหน่อย handling อันนี้นวลนวลอันนี้นวลเรียกว่า handling นวล แค่นี้มันก็โคตรดีแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าได้แค่นี้ก็ โคตรดีแล้ว ครับสบายและสนุกอยู่ด้วยกันนะแต่สนุกแบบไม่ใช่ sport car นะ สนุกแบบ สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic และเป็นอย่างไรครับกับการลองขับเจ้า Mercedes-Benz C220d AMG Dynamic คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 2.99 ล้านบาท อีกนิดเดียวก็จะไป 3 ล้านบาทแล้วคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า เดี๋ยวเราจะมาคุยให้ฟัง แน่นอนหน้าตา option ที่ให้มาเป็น New C Class แล้วก็ต้องบอกว่าความทันสมัยด้วยดีไซน์ด้วย option ด้วยรูปร่างต่างๆ ที่เขานำเสนอมาเนี่ยดูมีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้น ดูทันสมัยมากขึ้น ดูอายุอ่อนวัยมากขึ้น เป็น Mercedes-Benz ที่มีอายุอานามที่วัยรุ่นเหลือเกินในความเป็น C-Class ใหม่นี้ แน่นอนครับกลุ่มลูกค้าชื่นชอบในหน้าตาแบบนี้ในบุคลิกแบบนี้ในดีไซน์แบบนี้มันไม่ได้แก่ไม่ได้กลายเป็นผู้สูงอายุเวลาคุณนั่งใน Mercedes-Benz อีกต่อไปแล้ว นี่คือดีไซน์นี่คือทิศทางของ Mercedes-Benz ในโลกใบนี้ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคที่วัยรุ่นมากขึ้น ไม่ใช่กลุ่มผู้สูงอายุอีกต่อไปแล้วกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของ Mercedes-Benz มีอายุน้อยลงเรื่อยๆนะครับตรงจุดนี้เราก็เห็นจากดีไซน์ที่ให้มา ในความเป็น AMG Dynamic น่าเสียดายอยู่หนึ่งอย่างครับท่านผู้ชมครับ option ที่ให้มากล้องมองรอบคันไม่มีตรงจุดนี้ผมว่าค่อนข้างจะขี้เหร่นะ ราคา 3 ล้านบาทกล้องมองรอบคันมันต้องมีมาให้แล้ว ในวันนี้เรายังไม่เห็นอันนี้ไม่น่ารัก ถึงแม้ว่าคุณจะมีระบบช่วยถอยหลังช่วยเข้าจอดเทพอย่างไรก็ตามแต่กล้องมองรอบคันมันคือระบบความปลอดภัยพื้นฐานที่รถในกลุ่มนี้ควรจะมี และ Mercedes-Benz C-Class ใหม่ก็ควรจะมี เราลุ้นกันในรุ่น Minor Change หรือรุ่นปรับปรุงพิเศษจะมีหรือเปล่า เพราะเขามี mock up กล้องให้มาอยู่แล้ว มันต้องมีแน่ๆ ตรงจุดนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไป แต่ถ้ามองในเรื่องของระบบความปลอดภัยไฮเทคทั้งหลายเนี่ยมีมาครบก็ถือว่าให้มาดี ตรงจุดนี้ก็อยากให้ Mercedes-Benz รักษาเอาไว้เพราะการแข่งขันในกลุ่มรถหรู Mercedes-Benz ก็เป็นรอง BMW ไม่น้อยเพราะระยะหลังเนี่ย BMW ใส่ option เต็มๆมาไม่น้อยทีเดียว และเป็น option ที่ลูกค้าให้ราคาไม่น้อยทีเดียวอ่ะนั่นคือการแข่งขันในตลาดวันนี้ และถ้ามามองในความเป็น C-Class ใหม่ในรุ่น AMG Dynamic คันนี้ล่ะ เมื่อลองขับแล้วเป็นอย่างไร เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร บวกมอเตอร์ไฟฟ้าคันนี้นะครับ ให้แรงม้า 200 แรงม้า แรงบิดที่ 440 นิวตันเมตรเนี่ยเป็นอย่างไรล่ะ บอกได้เลยว่าทำงานดีมาก smooth มาก เครื่องเดินเรียบมากๆ อันเนี้ยสุดยอมนะครับ เครื่องยนต์ยังดีอยู่เหมือนเดิม แต่มันไม่ได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม ยังเป็นการดีในมาตรฐานที่เชื่อถือได้ smooth มากๆ อัตราเร่ง smooth เรียบๆเลย แต่ออกตัวก็ยังไม่ได้ปรูดปราดอย่างที่เราต้องการนะครับ การออกตัวก็ยังช้าหน่อยเพราะแน่นอนตามความเป็นเครื่องยนต์ดีเซลมันค่อนข้างจะตื้ออยู่แล้วในการออกตัวก็ต้องยอมรับในจุดนั้น แต่เมื่อความเร็วกลางความเร็วปลายบอกได้เลยสุดๆ และเป็นการเร่งที่ smooth มากๆ เกียร์ทำงานดีมาก เกียร์ 9 speed แบบ G-Tronic ทำงานดีจริงๆ ตรงจุดนี้ได้ทั้งความ smooth และได้ทั้งอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ นั่นคือในเรื่องของการทำงานของเครื่องยนต์ ทะลุ 200 แน่ๆ ผมขับในสนามช้างมี 170 180 ในทางตรงบางจังหวะ ก็ยอมรับว่านิ่งแน่นมากช่วงล่าง ยอมรับว่าดีพวงมาลัย handling ดีมาก แต่เป็นความดีในลักษณะของรถครอบครัวนะ ไม่ใช่ในลักษณะของรถซ่ารถซิ่งหรือรถสปอร์ตพวงมาลัยแม่นไหมแม่น แต่มันนวลๆ ออกมาแบบใช้งานแบบปกติชีวิตประจำวัน Daily Use ดีมาก แต่ถ้าคุณเข้าสนามมันส่งผลอะไร มันทำให้เราเห็นในเรื่องของช่วงล่างที่แน่นมากที่ดี และเหมาะสมกับคำว่าเป็น AMG Dynamic แต่ถามว่าสปอร์ตแน่นเท่ากับ BMW หรือเปล่า ต้องบอกว่ายังไม่ใช่ เป็น feeling คนละแบบกัน ดีไซน์ช่วงล่างออกมาคนละแบบกัน BMW ยังแน่นยังแม่นมากกว่า แต่ตัวนี้แม่นไหมแม่น ช่วงล่างหนึบไหมหนึบ แต่ไม่สปอร์ตจ๋าเท่า BMW อันเนี้ยเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของคนทั่ว ๆ ไป นี่คือบุคลิกของเขาและเขาช่วงล่างดีกว่าที่ผมคิดมาก และมันเหมาะกับคำว่า AMG จริงๆนะตรงจุดนี้ต้องว่ากันไปครับ ในเรื่องช่วงล่างในเรื่องเครื่องยนต์ผ่าน และดีกว่าที่คิดภายในโคตรเทพกับหน้าจอกับดีไซน์ กับระบบเครื่องเสียง surround รอบทิศทางของ Burmester ให้มาดีมาก ตัวอวกาศยังไม่ได้เครื่องเสียงแบบ surround แบบนี้นะ ตัวนั้นเนี่ย save ไป 400,000 บาท เครื่องเสียงยังไม่ใช่ภายในยังไม่ใช่เดี๋ยว ในคลิปต่อไป ผมจะพาท่านผู้ชมไปลองขับเจ้า Mercedes-Benz C220d อวกาศนะ ตัวนั้นเนี่ย feeling เป็นอย่างไรไม่ทราบแต่ option แตกต่างกันแน่ๆราคา 400,000 บาทที่หายไปจะมีนัยยะสำคัญหรือเปล่า เดี๋ยวเรารู้กันในคลิปต่อไป แต่คลิปนี้ในความเป็น C220d AMG Dynamic บอกได้เลยครับ มาดี ดีมาก ๆ และผมชอบมาก ๆ ถ้าในวันนี้ให้เลือกระหว่าง 330e กับ C220d AMG Dynamic คันนี้นะ ผมยังกักกักอยู่ ผมอยากรอดูเครื่องไฮบริดเครื่อง Plug-in Hybrid ใน Body C Class ใหม่นี้ก่อนว่า Feeling จะเป็นอย่างไร ตรงนั้นน่ะสมน้ำสมเนื้อแน่ๆ Feeling ตัวนี้ยังสปอร์ตไม่จ๋าเท่าที่ควรแต่หนึบแน่นนุ่มดีมาก ดีมากกว่าที่คิดด้วยซ้ำเข้าสนามช้างแบบเนียนๆ แบบเฉียบๆ ได้สบายมากๆ เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถหรูที่นั่งสบายและขับสนุกไปในตัว แต่ไม่ได้ขับสนุกแบบซ่าซิ่ง แต่เป็นขับสนุกแบบผู้ดีเรียบเรียบ Mercedes-Benz C220d AMG Dynamic ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ และในคลิปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปพาชมรอบคันและลองขับเจ้า C220d อวกาศที่มีราคาค่าตัวที่ 2.599 ล้านบาทดูซิว่า option แตกต่างกันอย่างไรภายในเป็นอย่างไรและขับแล้วเป็นอย่างไร คลิปหน้าเจอกันครับ แต่คลิปนี้ครับกับ C220d AMG Dynamic ผมชอบเขานะ แต่ยังไม่ถึงขนาดหลงรัก ขอลองเจ้าตัวเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ที่จะมาปลายปีนี้ก่อนดีกว่าว่าเป็นอย่างไร แล้ววันนั้นเราจะสรุปได้ว่า Mercedes-Benz C-Class ใหม่นั้นเหมาะกับผมหรือเปล่าในรุ่นเครื่องยนต์ไหน เรารู้กันในปลายปีนี้ครับ แต่วันนี้ครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า C220d AMG Dynamic คันนี้ชอบหรือไม่ชอบแสดงความคิดเห็นมาได้ครับ คุ้มหรือไม่คุ้มกับค่าตัว 2.99 ล้านบาท เรามาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยกันครับ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ สวัสดีครับ